หลังนี่เสือกตึงๆครับนี่ โอ้ พุ่นเห็นขาวๆอยู่พี้ครับ คือมุ่นคักแท้ เอา เอา อยู่ครับ โอ้ อยู่ครับ อยู่ มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่เฮาเช้านี้ อู้ อู้ มัน อู้ เอาอีกแล้วครับ อู้ ของใหญ่เลยครับ ปลาตาต่ำครับนี่ อู้ ใหญ่ครับนี่ ใหญ่ใหญ่ อู้ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับคนบ้านโคกคือเก่าครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ด ยามเบ็ดคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ เบ็ดเผือกเบ็ดลาวเฮาล่ะครับ ว่าสิมาย้ายหม่องใหม่ครับนี่ หม่องนี้บ่หมานบ่ค่อยถืก ว่าสิย้ายใหม่ครับ พู้นล่ะครับ สิย้ายไปพู้น ใกล้บ้านอีกครับนี่ ไปครับ ลมดีครับมื้อนี้ ลมแฮง เฮือก็ไปนำลมครับ หม่องใดบ่ถืกก็ย้ายใหม่ครับ หม่องใดถืกก็ใส่เดีย แช่โดนจักหน่อย 2-3 มื้อพู้นล่ะครับ จั่งค่อยย้าย นี่แหละครับ วิธีย้ายก็ได้ ดึงให้ตึงๆครับนี่ หมุนเลยครับนี่ หมุนลูกกอเลยครับ ไปอีกจักหลังครับ ดึงไปนำเชือกนี่แหละครับนี่ หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ หมุนลูกกอเลยครับ ขึงแล้วเหรอครับนี่ พู้นล่ะครับ ออกมาจากป่าพุ้น ไปครับ เสียบเหยื่อบาดนี้ โอ้ ค่ำแล้วครับมื้อนี้ คันได้ย้ายใหม่นี่ ดนครับ เหยื่อนี่เขาเป็นตัวบ่สับเนาะครับนี่ จั่งดิ้นดีครับ ลงน้ำ ปลดออกง่ายๆ ครับนี่ หมุนออกคือเก่าล่ะครับนี่ ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะครับ หม่องใดบ่ถืกก็ย้ายครับ อยู่จั่งซี้ล่ะ หม่องใดถืกก็ใส่แช่ 2-3 มื้อครับ เรียบร้อยครับนี่ หลังสุดท้ายแล้วครับ นี่แหละครับ ผูกไว้กกไม้นี่ โอ้ อยู่นี่กล้องแจ้งอยู่ดิครับ แต่ว่ามืดแล้วครับ โอ้ บ่เห็นหรอกครับ มันมืดแล้ว ครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ ขึ้นเมือบาดนี้ มื้อเช้าพู้นแหล้วเนาะครับ พี่น้อง จั่งค่อยมาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่หมาน นี่แหละครับไฟในบ้าน เปิดแล้วครับ ไฟก็ได้มืดแล้ว ไปครับขึ้นเมือครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ไปครับ พยายามเบ็ดเผือกเบ็ดลาวเฮาคือเก่าแล้วครับเช้านี้ สิหมานบ่ ย้ายใหม่เบิดแล้วครับ เมื่อวาน นี่เป็นหนทางครับนี่ หนทางคอนกรีต น้ำยังเลิกอยู่ครับนี่ ระดับน้ำเปียกครับกัน ประมาณ 60 เซนครับ น้ำนำหนทาง พู้นครับ มาฮอดแล้วครับ คือบ่น้อเช้านี้ เฮาคือบ่จม บ่มีหม่องจมครับ ร่อนครับ นี่หลังแรก หลังนี้เชือกตึงๆ ครับนี่ โอ้ พุ่นเห็นขาวๆ อยู่พี้ครับ ปลาตองอีกแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้านี่ฮอยมุ่นๆ ครับนี่ อยู่บ่ครับนี่ คือมุ่นคักแท้ เอ้า เอ้า อยู่ครับ โอ้ อยู่ครับ อยู่ มาแล้วครับ ไซใหญ่เฮาเช้านี้ อู้ อุ้ย มื้อนี้เลยลืมแนวตักครับ มื้อนี้ ลืมอีกแล้วแนวตักเฮา อู้ ของใหญ่เฮามาอีกแล้วครับ โอ้ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้ กินเลิกครับนี่ เอาขึ้นข้างเฮือครับ โอ้ เอาขึ้นข้างเฮือครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ มาแล้วครับ ของใหญ่เฮาเช้านี่ แก่เลยครับนี่ หลังนี้เหลียวเห็นอยู่ครับนี่ ดิ้นอยู่ครับนี่ ปลาตาต่ำครับ ตัวน้อย กินเลิกเบิดครับ คันปลาตาต่ำนี่ เรียบร้อยครับ ใกล้เบิดแล้วครับ เบ็ดเฮา นี่แหละครับ ผูกอยู่ต้นไม้นี่ เอ้า เสือกตีงดิครับ เสือกตีงคือกกไม้ ส่งตำมืออยู่ดิครับ เนี่ย ตำมืออยู่นี่ เอ้า บ่แม่นอยู่บ่ครับ หลังสุดท้ายพอดีครับ หลังสุดท้ายเลยครับนี่ โอ้ เอาอีกแล้วครับ โอ้ ของใหญ่เลยครับ ปลาตาต่ำครับนี่ โอ้ ใหญ่ครับนี่ ใหญ่ๆ โอ้ อุ้ยแนวตักก็ลืมแล้วครับเจ้านี่ก็ได้ โอ้โหแห้งเลยครับป๊าด โอ้ตัวใหญ่กว่าสู่เถื่อเลยครับนี่ โอ้ใหญ่กว่าสู่เถื่อเลยครับนี่ป๊าด ยังอยู่นี่หน่อยยังดีครับนี่ กินมินๆครับ โอ้หลังสุดท้ายพอดีครับนี่ มันหมานเลยครับเอาขึ้นคางเนื้อครับ เนี่ยครับติดขอบปากหน่อยๆนี่ โอ้ย เหือกระได มาลอยกล้วยขวงนี่ครับเมื่ออันกระได โอ้แห้งเลยครับ ขึ้นทางเนื้อครับ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ คักคักหมานหมานครับเจ้านี่กระไร สองแต้มใหญ่ๆเลยครับเนี่ย สุดยอดครับเจ้านี่กระไร ปลดกันครับ เอามาสรุปผลงานปลาเบ็ดเงาเช้านี่ครับ โอ้สุดยอดครับเช้านี่กระไดมันหมานครับ เด็กปลาใหญ่มาสองแต้มปลาตาตั้มครับ กับปลาตอง นี่ปลาตองธรรมดาบ้านเฮาก็ใหญ่อยู่ครับนี่ถือว่าใหญ่ครับนี่ ใหญ่ๆนี่มีแต่ ปลาตองไก่ครับ ไล่จุด สุดยอดครับเช้านี่ก็ได้มันหมานครับไม้ไม่เฮา ย้ายมื้อวานนี่แหละครับนี่ มาใส่มือทีแรก พูนใส่อยู่ส่วงพุ่นเนาะครับเป็นแปลนครับบ่ถือครับเลยย้ายขึ้นมาหกๆนี่ หกๆปลาน้ำนี่ ติดดีครับยังสิ ไม้ไก่บ้าน นี่แหละครับอยู่ไกลบ้านเห็นหลังคาอยู่นี่ครับนี่ โอ้พุ่นบอนนึกพุ่น บอนได้หลายดีครับไม้นี่ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะครับ จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อครับใส่เบิ่งใส่รุ่นใส่เชียร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ